60ครับผม combo ครบ10ครั้งแล้วไปกันต่อครับหรือจอ สวยครับ combo อีกไหมสวยครับ720
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมกับผมผู้กองสล็อต เหมือนเดิมนะครับผมอยู่กับเกม dragon hatch ของค่าย PG นะครับผมจะมาเล่นแบบละ120 บาทเลยครับ ผมไปดูคลิปมาเห็นก็ว่าเกมนี้มีคนแตกไปตั้ง2ล้านกว่านะครับแต่ว่าเขาเล่น bet ละ 4,000 ผมงบไม่ถึงครับ เฮ้ยโอ้โหเปิดแรกก็ดีเลยครับ เปิดแรกก็ดีเลยท่านผู้ชมแตกจริงๆด้วยเกมนี้ครับผม ขออีกครั้งหนึ่งแต่อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเสียดายครับ828 บาทสำหรับไม้แรก60ครับ โอ้โห240เกม dragon hatch นะครับผมสล็อตค่าย PG นะครับ ย้ำนะครับสล็อตค่าย PG ครับผม โอ้อันนี้60ครับผม โอ้ยเกือบเต็มจอเท่าไหร่432ครับเลขสวยอีกแล้ว ตึงตึง48ครับ ไปลื้อหน่อยลื้อกระดานหน่อยครับปั๊บปั๊บปั๊บ48มีอีกไหมครับ148 บาทครับ120ครับ48 บาทครับผม36ครับ
Okay.
โอ้โหแต่เกือบครบคอมโบ10ถ้าเกิดเราคอมโบครบ70ครั้งมังกรตื่นโบนัสจะเข้านะครับ72ครับแตกแบบเบาๆฮะแตกแบบเบาๆ60ครับ ตอนนี้ทุนหายกำไรหดไป 2,000 ฝ่าแล้วนะครับท่านผู้ชม72ครับ ครบ10แล้วเรียบร้อย120ครับ โอเคลื้อหน่อย หมับสวยครับ120โอ้โหไม่แตกต่อ492 บาทครับไม้นี้ ไปกันต่อครับท่านผู้ชมตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่นะครับผม ดูว่าจะหมดหรือเปล่านะครับ เงียบไป3ตาติด เงียบ4ตาติดครับท่านผู้ชม มีเสียงกับเขาบ้างมีเสียงกับเขาบ้าง มีเสียงกับเขาบ้างสวยครับ หมับโอ้สวยเลยครับเกือบเต็มจอ 1,100 ครับ180ครับโอ้โหคอมโบ30ครั้งแล้วท่านผู้ชม โอเคสวยครับ360วายมาครับท่านผู้ชมเชื่อมทุกช่องครับวายมาสวยเต็มจออีกแล้ว ยังไงครับยังไงครับ48 บาท ต่อไหมคอมโบไม่คอมโบต่อเสียได้ครับท่านผู้ชม โอ้โหได้คืนเลย แตกทีเดียวได้คืนเลยครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ ต้องเล่นให้ได้กำไรครับ ถ้าเกิดเสียก็พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม โอเคครับคอมโบ8ครั้งแล้ว ไปไม่สุดครับท่านผู้ชม516 บาท48 บาทครับ หมับ โอ้โหไม่ได้ครับ48ครับ โอ้โห240ครับ อีก60ครับผมคอมโบครบ10ครั้งแล้วไปกันต่อครับหรือจอหรือจอ สวยครับ คอมโบอีกไหมสวยครับ720สวยอีกแล้วครับ วายมา วายมา โอเคสวยครับ ได้มา 2,300 นะครับ เสียดายน่าจะแบบคอมโบไปต่อเรื่อยๆนะครับจนครบ70ครั้งนะครับผม120 บาท72ครับ คอมโบถึง10บ่อยมากเลยนะครับผม โอ้โหเกือบเต็มจออีกแล้ว 1,100 ครับ 1,022 บาทโอ้โหแตกรอบนี้เพิ่ม bet เลยครับแตกไปเพิ่ม bet เลย เพิ่ม bet ไปเลย ท่านผู้ชมครับเพิ่ม bet แล้วเจ๊งเลย เพิ่ม bet แล้วเงียบเลยครับ ว่าว10ตาติดครับเฮ้ยว่าว5ตาติด โอ้โหเพิ่ม bet แล้วเงียบเลยครับท่านผู้ชม ผมไม่น่าเพิ่ม bet เลยท่านผู้ชม60ครับ อีก100อีก120ครับ โอ้โหแตกแบบเงียบๆแล้วครับผมแป๊บเดียวหายไป 3,000 กว่านะครับท่านผู้ชม มาเบส200แตกทุกถูกนะครับท่านผู้ชมเหลือ1,000 กว่าบาทแล้วครับผมสงสัยจะเจ๊งนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเหลือ900แล้ว เหลือ800แล้วตอนนี้เหลือตังค์800แล้วครับ สงสัยจะไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ เอามี400แถมมา เอาได้อีก300แถมมาเฉย โหหมดแล้วครับผม เงินหมดแล้วครับ ลบไป 4,000 นะครับท่านผู้ชมวันนี้ ไม่เป็นไรครับก่อนจะไปนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ